สวัสดีครับพบกับสู่ข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เมื่อคู่ต่อกรศศลักษณ์กลายเป็นเพื่อนรักในทีมชุนบุกหลังจากที่ศศลักษณ์ไหประโคนนะครับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยเปิดตัวกับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ทีมแชมป์เคลีก8สมัยของเกาหลีใต้ไปหมาดๆนะครับ จนกลายเป็นนักเตะไทยคนที่2ของประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยที่ได้เดินทางไปค้าแข่งในลีกสูงสุดของเกาหลีใต้ต่อจากปิยพงษ์ผิวอ่อนที่เคยไปค้าแข่งกับสโมสรลัคกี้โกสตาร์ซึ่งในปัจจุบันคือ FC Seoul เมื่อ 35 ปีก่อนหน้านี้ โดยล่าสุดนะครับดาวเตะในวัย 25 ปีได้รับการต้อนรับจากเพื่อนใหม่คนแรก และอาจเป็นเพื่อนซีนะฮะรวมไปถึงคู่ต่อกรตลอดการค้าแข่งที่สโมสรแห่งนี้นั่นก็คือคิมจินซูแบ็กซ้ายในวัย 29 ปีที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพชุนบุฮุนไดมอเตอร์ด้วยสัญญายืมตัวเช่นเดียวกันกับศศลักษณ์ไหประโคนแม้จะเล่นในตำแหน่งเดียวกันนะครับและต้องแย่งตำแหน่งกันโดยตรงแต่ด้วยคำว่ามิตรภาพลูกหนังทำให้ทั้งคู่นะครับชวนกันไปที่ร้านกาแฟพร้อมพูดคุยกันอย่างถูกคอก่อนที่คิมจินซูจะโพสต์ภาพคู่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองพร้อมกับข้อความว่า Welcome New Friend ทั้งนี้นะครับคิมจินซูนะฮะถือเป็นแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ชุด U17 U20 U23 และชุดใหญ่ที่เคยคว้าเหรียญทอง กีฬาเอเชียนเกมในปี 2014 ที่เกาหลีใต้มาแล้วขณะที่ผลงานในสโมสรก็เคยค้าแข่งกับทีมดังมากมายและเคยค้าแข่งกับทีมฮอฟเฟนไฮม์ในเยอรมนีในศึกบุนเดสลีกาเมื่อปี 2014 ถึง 2016 ก่อนที่จะย้ายมาเล่นในบ้านเกิดกับทีมชุนบุฮุนไดมอเตอร์ในปี 2017 ถึง 2020 นะครับและประสบความสำเร็จในแชมป์ลีก 3 สมัยติดต่อกันกระทั่งถูกอัลนัสรุยัสทีมแกร่งในลีกสูงสุดของลีกซาอุดิอาระเบียซื้อตัวไปร่วมทีมในปี 2020 ก่อนที่จะถูกชุนบุยืมตัวมาใช้งานอีกครั้งในปี 2021 สำหรับชุนบุฮุนไดมอเตอร์ถือเป็นสุดยอดทีมของเกาหลีใต้และทวีปเอเชียณปัจจุบันครองอันดับที่ 1 ของเกาหลีใต้รวมทั้งเป็นทีมอันดับที่ 4 ของสโมสรฟุตบอลเอเชียที่ดีที่สุดโดยมีคะแนนสะสม 1,622 คะแนนพร้อมกับรั้งที่ 94 ในอันดับสโมสรโลกอีกด้วยจากการที่การจัดอันดับของฟุตบอลอินเทลเตสเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโอ้โห เรียกได้ว่าจะต้องมาต่อสู้กันนะครับในการแย่งตำแหน่ง แบ็กซ้ายของ ทีมชุนบุฮุนไดมอเตอร์นะครับแต่ก็เป็นเพื่อนกันได้นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับศศลักษณ์ไหประโคน เมื่อคู่ต่อกรกลายเป็นเพื่อนรัก ใครเต็งแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 เต็งแชมป์ไทยลีก จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 31 กรกฎาคมในปี 2564 ก่อนจะมีการประกาศเลื่อนไปเป็นวันที่ 13 สิงหาคมในปี 2564 ที่ยังคงต้องลุ้นว่าสุดท้ายแล้วจะเลื่อนอีกหรือไม่ เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ระลอกที่ 4 ที่ประเทศไทยที่รุนแรงณขณะนี้ สำหรับทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มาครอบครองได้นั้นก็คือ เต็งหนึ่งยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ตัวยกให้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นเต็งหนึ่งไปครอบครอง หลังจากที่กันที่แล้วพวกเขาเร่งฟอร์มเก่งจนมาคว้ารองแชมป์ไปครอบครอง โดยศักยภาพของบุรีรัมย์ยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่เสมอ ทั้งที่พวกเขาไม่ได้แชมป์มา 2 ฤดูกาลติดต่อกันแล้วด้วยนะครับแต่ต้องเน้นเต็มเหนียวอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้ เต็ง 2 บีจีปทุมยูไนเต็ด แม้ฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมานะครับกระต่ายแก้วบีจีปทุม จะระเบิดฟอร์มเก่งน่าทึ่งเล่นด้วยมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมจนคว้าแชมป์สมัยแรกของตัวเองไปครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่และขุมกำลังหลักๆก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแต่การจะรักษาแชมป์นั้นมันไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะทีมอื่นก็จ้องที่จะล้มพวกเขาบีจีปทุมมีโอกาสเป็นแชมป์แต่น่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่าบุรีรัมย์ เต็ง 3 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด อดีตแชมป์เมื่อปี 2019 นะฮะที่ยังคงยอดเยี่ยมกับคำว่ามาตรฐานที่ฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับที่ 4 พร้อมด้วยถ้วยแชมป์ FA คัพ 1 รายการนะครับและผลงานใน AFC Champions League ก็ทำได้ดีออกสตาร์ทได้ดีพวกเขาได้ลุ้นอีกทีมอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้กับคำว่าแชมป์ เต็ง 4 การท่าเรือไทย FC ฤดูกาลที่ผ่านมาการท่าเรือจบอันดับที่ 3 ได้ก็จริงนะฮะแต่ถ้าหากถามถึงภาพรวมแล้วต้องบอกว่าน่าผิดหวังไม่ใช่น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเม็ดเงินที่ลงไปนะฮะ โดยตัวกุนซือใหญ่ยังคงเป็นคำถามว่าดีพอหรือยังที่จะพาการท่าเรือประสบความสำเร็จถึงขนาดเป็นแชมป์ไทยลีกก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายากมากเพราะยังไม่ตอบโจทย์เลยกับคนที่หวังความสำเร็จ ไม่ได้ก้นแคะหรือสบประมาทพลพรรคสิงห์เจ้าท่านะครับ หรือหากจบ top four ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแชมป์คงเป็นงานยากพอๆกับการเข็นครกขึ้นภูเขาแน่นอนของพวกเขานะฮะต้องเปลี่ยนโค้ชให้ดีกว่านี้ ส่วนเต็ง5นะครับก็เป็น True Bangkok United ข้างเทพ True Bangkok นะครับยังคงไว้ใจได้ให้โค้ชแบนทัชทวันศรีปานคุมทัพต่อไปแม้จะมีการลดตัวเก่าๆออกไปบ้างแต่ก็มีการเสริมทัพเข้ามาใหม่ในปีนี้โค้ชแบนนะครับน่าจะทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าขึ้นในปีก่อนนะครับเพราะถือว่าเป็นทีมเต็งแชมป์อีกทีมแต่ก็คงยากหากหวังจะได้ชูโทรฟี่นี่คือ5ทีมเต็งนะฮะสำหรับไทยลีกฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ในปี 2021 ถึง 2022 นะครับและแฟนบอลล่ะครับเชียร์ทีมไหน ความรู้สึกแฟนบอลมาเลเซียหลังอยู่ร่วมสายกับทีมชาติไทย คอมเมนต์ที่ 1 เจอไทยอีกแล้ว คอมเมนต์ที่ 2 อากิระนิชิโนะยังคงคุมทีมไทยอยู่หรือไม่ คอมเมนต์ที่ 3 2 ครั้งติดต่อกันก็น่าจะรู้ถึงผลลัพธ์แล้วนะ คอมเมนต์ที่ 4 กลุ่มนี้เป็นงานที่ง่ายมาก คอมเมนต์ที่ 5 โชคดีอยู่ในกลุ่มที่เราจะเอาชนะได้ คอมเมนต์ที่ 6 ลาวก็แข็งแกร่งอยู่นะ พวกเราเคยแพ้ลาวมาแล้ว คอมเมนต์ที่ 7 ทีมไทยชุดนี้มีผู้เล่นหลายคนจากคัดเลือกฟุตบอลโลก คอมเมนต์ที่ 8 ฉันกังวลผู้เล่นหมายเลข 10 ของพวกเขา คงจะหมายถึงธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร แนวรุกจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ คอมเมนต์ที่ 9 อย่าแพ้ทีมไทยอย่างเด็ดขาด คอมเมนต์ที่ 10 ดีใจที่ได้อยู่กลุ่มนี้ หากไม่ได้แชมป์กลุ่มก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว คอมเมนต์ที่ 11 ถือว่าดีเลยนะ ทีมไทยไม่สามารถชนะพวกเราได้ แชมป์กลุ่มเท่านั้นคือเป้าหมาย คอมเมนต์ที่ 12 กลุ่มนี้อาจจะดูเหมือนง่าย แต่บางทีมันก็ยากมาก คอมเมนต์ที่ 13 ต้องทำประตูลาว มองโกเลียให้ได้มากที่สุด แล้วมาจบด้วยการเอาชนะไทย คอมเมนต์ที่ 14 ดูเหมือนพวกเขารอวันที่จะเอาคืนนะ คอมเมนต์ที่ 15 เราจะเป็นตัวแทนอันดับที่ 1 ของกลุ่ม J ส่วนไทยต้องลุ้นกับลาวและมองโกเลีย คอมเมนต์ที่ 16 แต่อย่างไรก็ตามทีมไทยยังถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่นะ คอมเมนต์ที่ 17 พวกเราจะชนะไทยและจะย้ำให้รู้ถึงชัยชนะ นี่คือคอมเมนต์นะฮะ ส่วนมากก็เป็นทางฝั่งของมาเลเซียเลยนะฮะ ที่เป็นแฟนบอลนะครับ เขาก็ยังมั่นใจว่าเขาก็จะเข้ารอบเป็นอันดับที่ 1 นะฮะ ดูจาก สถิติหลังๆที่เราแพ้ให้กับเขามานะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้มาเลเซียก็ไม่ได้กลัวเราแล้วนะฮะ อีกอย่างหนึ่งลาวมันก็ไม่ได้อ่อนด้วยนะครับ เคยชนะมาเลเซียด้วย ฉะนั้นไทยห้ามประมาทด้วยเด็ดขาดนะครับ ถ้าหากทัวร์นาเมนต์ ชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้ไม่ดีแล้วก็รับรองนะครับ สมาคมหรือว่านายกเนี่ยโดนหนักขึ้นอีกแน่นอนนะครับ ต้องสู้ๆนะครับ นี่คือสุข่าวฟุตบอลไทยนะครับ ซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับ